ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า วันนี้อิสยาห์บทที่ 60 นะครับ วิธีใช้ชีวิตที่ส่องสว่างตลอดเวลา วิธีใช้ชีวิตที่ส่องสว่างตลอดเวลา นะครับในพระธรรมบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะ ดำเนินชีวิตหรือประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราตามพระคำบทนี้ได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เอเมนเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับอิสยาห์บทที่60ข้อที่1เป็นต้นไปจงลุกขึ้นฉายแสง เพราะว่า ความสว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระยาเวห์ขึ้นมาเหนือเจ้าเพราะว่าดูซิความมืดจะปกคลุมแผ่นดินโลกและความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลายแต่พระยาเวห์จะทรงขึ้นมาเหนือเจ้าและพระสิริของพระองค์จะปรากฏเหนือเจ้า พี่น้องครับ ชีวิตที่ส่องสว่างอยู่ตลอดเวลาคือชีวิตที่ ให้พระเจ้า เข้ามาในชีวิตของเขาพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเขาพระสิริของพระองค์ปกคลุมในชีวิตของเขา เมื่อพระเยซู ความสว่างของโลก เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา เป็นพลังเป็นศูนย์กลางเป็นผู้ขับเคลื่อนชีวิตของเราพี่น้องครับนั่นแหละคือชีวิตที่จะส่องสว่าง และพระเจ้าบอกว่าเมื่อเราได้รับพระเยซู ชีวิตใหม่ชีวิตที่ส่องสว่างแล้วให้เราลุกขึ้น แล้วก็ฉายแสงออกไปนะครับ นะพระเยซูเป็นความสว่างของโลกและพระองค์ทรงให้เราได้รับความสว่างนั้นแล้ว ความสว่างนั้นมันจะไม่ถูกครอบด้วยปี๊บด้วยภาชนะด้วยถังด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่จะครอบความสว่างในชีวิตของเรา เราจะต้องตั้งชีวิตของเราบนเชิงตะเกียง คือที่ที่สูงที่สุดนะครับเพื่อที่จะส่องสว่างเหมือนกับหลอดไฟที่บ้านเรานะ ใครเอาหลอดไฟตั้งพื้นบ้าง ใครเอาหลอดไฟตั้งไว้หลังบ้านหรือตั้งไว้ที่ที่แอบแอบซ่อนๆไว้ไม่มีมีแต่คนเอาหลอดไฟเนี่ยไปตั้งบนเพดานติดตั้งบนที่สูง ถูกไหมครับ นะเพื่อที่จะส่องสว่างนั่นเองให้กับทั้งห้อง ทั้งพื้นที่ ชีวิตที่ส่องสว่างอยู่ตลอดเวลาเราจะต้องรับพลังที่มาจากพระเยซูรับแหล่งพลังแห่งความสว่างจากพระเยซูแล้วก็ส่องสว่างออกไปไม่ใช่รับพลัง จากพระเยซูแล้วก็ไม่ส่องสว่าง นะครับ รับพลังจากพระเยซูแล้วก็อยู่เฉยๆไม่เปิดสวิตช์ ไม่ใช่นะครับเราจะต้องลุกขึ้นแล้วก็ส่องสว่างคือเปิดสวิตช์ความสว่างของเราออกไปแล้วก็ฉายแสงออกไปให้กับคนที่อยู่ในความมืดนะพี่น้องคนที่อยู่ในความมืดมันลำบากมากเลยนะเรานึกภาพเวลาเราอยู่ในช่วงเวลาที่อยู่ๆเอา ไฟฟ้ามันดับนะไฟไม่มีนะเราอยู่ในที่สว่างก็เห็นอยู่ดีๆแต่พอไฟดับปุ๊บโอ้โหมืดไปเลยนะครับมองอะไรไม่เห็นเดินก็จะไม่กล้าที่จะเดินนะกลัวมันสะดุด นะครับกลัวจะล้มกลัวจะไปชนนู่นนั่นนี่ มันยากลำบากคนที่อยู่ในความมืดก็เป็นไปปัญ โอ้เจอปัญหาเยอะปัญหาเต็มไปหมดเลยแต่เราอยู่ในความสว่างแล้วเราจะต้องลุกขึ้นแล้วก็ส่องสว่างออกไป เอเมนเราไม่มีความสว่างในตัวของเราแต่แหล่งพลังคือพระเจ้าพระสิริของพระองค์ ชีวิตนะฤทธานุภาพ ของพระองค์เนี่ยให้กับเรานะตอนนี้อยู่ในชีวิตเราแล้วนะต่อปลั๊กเชื่อมโยงแล้วนะครับเหมือนสายไฟฟ้าที่ ต่อเชื่อมโยงมาในบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วแค่เปิดสวิตช์แค่นั้นเอง นะครับ โอเคนะครับข้อที่3และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้าและพวกพระราชามายังความสุขใสแห่งรุ่งอรุณของเจ้าจงเงยหน้าของเจ้าและมองดูรอบๆ เขาทุกคน ถูกรวบรวมเข้ามา พวกเขามาหาเจ้าบุตรชายทั้งหลายของเจ้าจะมาจากแดนไกลและพวกบุตรหญิงของเจ้าจะถูกอุ้มใส่สะเอวมาพี่น้องครับเมื่อเราส่องสว่าง เมื่อเราฉายแสง เมื่อเราเป็นตะเกียงที่เปิด จุดไฟแล้ว คนรอบข้างคนที่อยู่ในความมืดอยู่ในความยากลำบากเขาจะมาหาความสว่างนั้น เขาจะมาหาแสงสว่างเขาต้องการแสงสว่างเขาไม่ต้องการอยู่ในความมืดเขาต้องการชีวิตที่ ก้าวเดินออกไปไม่ใช่ชีวิตที่ ล้มลุกคลุกคลานอยู่ เขาต้องการ ฉายแสงออกไปนะเรามีชีวิตเรามีความสว่างเรามีพลังแล้วเปิดสวิตช์ความสว่างแล้วก็ฉายแสงออกไปและคนจำนวนมากจะเข้ามาหาเรา นะครับคนจำนวนมากจะมาหาพระเยซูผ่านทาง ชีวิตที่ส่องพระเยซูออกไปนั่นเอง ชีวิตที่สำแดงพระศาสนาของพระเยซูออกไปนั่นเอง พระเยซูมีความรักแบบไหนเรามีความรักของพระเยซูส่งออกไปให้คนรอบข้างได้สัมผัสเขาก็จะมาถึงความสว่างนะและในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ให้มองดูเลยนะครับพอส่องสว่างแล้วดูรอบๆเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะมาคนนี้ก็จะมาคนนั้นก็จะมา เขาจะมาหาพระเยซูเขาจะมาหาพระเจ้าเขาจะมาหาผู้ที่เขาแสวงหา เขาจะมา เพียงแค่เราต้องส่องสว่างลุกขึ้นแล้วก็ส่องสว่าง นะครับ เป็นแบบนั้นจริงๆนะเราอ่านกันต่อนะข้อที่5แล้วเจ้าจะเห็นและปลาบปลื้มใจ ของเจ้าจะตะลึงขออภัย แล้วเจ้าจะเห็นและปลาบปลื้ม ใจของเจ้าจะตื่นเต้นและเปรมปรี เพราะความมั่งคั่งของทะเลจะหันมาหาเจ้า ทรัพย์สมบัติของบรรดาประชาชาติจะมาอย่างเจ้า ฮาเลลูยา พระเจ้าทรงตรัสว่าพระองค์จะ ประทาน พระองค์จะให้ทรัพยากร คือเมื่อไหร่ที่เราลุกขึ้นส่องสว่าง หรือเมื่อไหร่ที่เราลุกขึ้นประกาศพระเยซู พระเยซูให้เรามีงานอยู่งานที่สำคัญมากๆ งานเดียวเท่านั้นก็คือนำผู้คนที่อยู่ในความมืดยังไม่ได้มาถึงความรอด มาถึงความรอด และพระองค์บอกว่าสิทธิอำนาจทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกในสวรรค์ ทรัพยากรทั้งหลาย เพื่องานประกาศนี้พระธรรมของพระเจ้าบอกว่า เพราะความมั่งคั่งของทะเลจะ หันมาหาเจ้า ทรัพย์สมบัติของบรรดาประชาชาติจะมาอย่างเจ้า เมื่อเราออกไปประกาศแล้วก็เป็นพยานเรื่องราวของพระเยซู พระองค์จะให้การสนับสนุนปัจจัยที่จะใช้ในการทำงานของพระองค์นั้นเนี่ยมายังชีวิตของเรา มายังงานที่เราทำ จำเป็นที่จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางใช่ไหม พระเจ้าจัดเตรียม จำเป็นที่จะต้องมีวิธีการมีวัสดุอุปกรณ์ในการที่จะทำงานใช่ไหม พระเยซูจัดเตรียมให้ นี่คือพระสัญญาของพระองค์ เพียงแค่เราลุกขึ้นแล้วก็ประกาศพระนามของพระเยซู ไม่ใช่ทำกิจกรรมทำค่ายทำนู้นทำนี้ทำการ ฟื้นฟูแต่ไม่ได้ออกไปทำจริงๆ ไม่ใช่ นะครับ นะ ข้อที่6 มวลอุดจะมาห้อมล้อมเจ้าจนมิด คืออุดนูมจากมีเดียนและเอฟา ทุกๆคนจากเชบาจะมาเขาทั้งหลายจะนำทองคำและกำยานมาและจะประกาศถึงความน่าสรรเสริญของพระยาเวห์นะครับคนกลุ่มเหล่านี้ แต่ในพระธรรมของพระเจ้าที่พูดถึงเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นศัตรูหรือเป็นคนที่ ไม่โอเคกับชนชาติอิสราเอล คือพระเจ้าจะให้คนที่ไม่โอเคกับเราต่อต้านเรา สนับสนุนงานของพระเยซูในเรื่องของการประกาศในเรื่องของการส่องสว่างในเรื่องของการนำคนมาถึงอิสรภาพ คนที่เคยต่อต้านคนเป็นศัตรูจะกลายมาเป็น ผู้สนับสนุนผู้ร่วมงานผู้ให้ทรัพยากร เอเมน ฝูงแพะแกะทั้งหมดของเคดาจะถูกรวบรวมมาอย่างเจ้าแกะตัวผู้ของเนบาโยธจะปรนนิบัติเจ้าพวกมันจะขึ้นบนแท่นบูชาของเราอย่างเป็นที่โปรดปรานและเราจะให้นิเวศของเรารุ่งโรจน์ด้วยความรุ่งเรือง พวกนี้เป็นใครนะที่บินมาเหมือนเมฆ เหมือนนกพิราบที่มาอย่างช่องหน้าต่างของมัน ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าเขามาเองนะเมื่อเราลุกขึ้นแล้วก็ส่องสว่างความสว่างของพระเจ้าถูกประกาศออกไปคนไม่ว่าอยู่ที่ไหนเขาจะมาหาความสว่าง ไม่ว่าเขาอยู่ในสถานภาพหรือความยากลำบากในชีวิตของเขาจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เขาจะมาหาพระเยซูเพื่อที่จะรับความสว่าง รับชีวิตที่ เป็นที่โปรดปรานชีวิตที่มีสันติสุขมีความชื่นชมดีจากพระเยซูข้อที่9เพราะว่าแผ่นดินชายทะเลจะรอคอยเราเรือของทาชิตจะมาก่อนเพื่อนำบุตรชายทั้งหลายของเจ้ามาจากแดนไกลเงินและทองของพวกเขาจะมา กับเขาด้วย เพื่อพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าและเพื่อองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเพราะพระองค์ทรง ให้เจ้ารุ่งเรือง นะความรุ่งเรืองความ มั่งคั่งคือทรัพยากรทุกอย่างเพื่องานของพระองค์เพื่อการส่องสว่างนั่นแหละเพื่อการประกาศนี้จะมานะครับ ข้อที่10พวกคนต่างด้าวจะสร้างกำแพงของเจ้าขึ้นและพระราชาของเขาจะปรนนิบัติเจ้าเพราะว่าเราได้เฆี่ยนเจ้าด้วยความโกรธของเราแต่เราได้กรุณาเจ้าด้วยความโปรดปรานของเรา บรรดาประตูเมืองของเจ้าจะเปิดอยู่เสมอมันจะไม่ถูกปิดทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อคนจะนำความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติมายังเจ้าและบรรดาพระราชาของเจ้าจะถูก นำไปเข้าร่วมขบวน ประตูเมืองก็คือชีวิตที่ เปิดรับพระพรจากพระเจ้าในทุกด้านตลอดเวลา 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์คือตลอดเวลา ชีวิตจะถูกเปิดออกแล้วก็พระพรหรืองานหรือทรัพยากรทั้งหลายที่จะใช้เพื่องานของพระเยซูจะถูกส่งเข้ามา จะถูกเติมเต็มเข้ามา จะไม่มีสิ่ง ขัดตกบกพร่องในทรัพยากรหรือปัจจัยใดๆทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอก ข้อที่ 12เพราะว่าประชาชาติและชาวอาณาจักรที่ไม่ปรนนิบัติเจ้าจะพินาศ ประชาชาติเหล่านั้นจะถูกทิ้งร้างอย่างสิ้นเชิงศักดิ์ศรีของเลบานอนจะมาอย่างเจ้าคือต้นสนสามใบ ต้นสนเขาและต้นสนต้นขออภัยต้นช้องนำรันขออภัย ต้นช้องรำพัน มาด้วยกันเพื่อจะทำให้บริเวณ สถานนมัสการของเรางดงามและเราจะทำให้ที่ว่าง ขออภัยที่วางฝ่าเท้าของเรามีเกียรติ พระเจ้าจะยกชูพระเจ้าจะยกระดับพระเจ้าจะ ยกผู้ที่ ส่องสว่างผู้ที่ประกาศเรื่องราวของพระองค์ พระองค์จะให้เขาสูงขึ้น พระองค์จะประทาน เกียรติและศักดิ์ศรีให้กับเขา พี่น้องครับ ซาตานวิญญาณชั่วเนื้อหนัง หลายครั้งทำให้เรากลัวทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหเราทำไม่ได้ เรา ไม่กล้าที่จะถ่อมลงมาไปประกาศแล้วก็ถูกคนด่าถูกคนเยาะเย้ยดูถูกดูหมิ่น เราประกาศเรื่องราวพระเยซูกลัวว่าเดี๋ยวไม่มีงานทำเดี๋ยวธุรกิจแย่ธุรกิจลำบาก เรากลัว สิ่งเหล่านั้นแต่พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราลุกขึ้นฉายแสงเปิดสวิตช์ความสว่างออกไป พระเจ้าจะยกชีวิตของเราที่สูงขึ้นพระเจ้าจะให้เกียรติเราพระองค์จะประทานเกียรติลงมาเหนือชีวิตของเราคนรอบข้างคนที่เป็นศัตรูก็จะมา ถึงเกียรติที่พระเจ้าประทานให้กับเรา ข้อที่14บรรดาลูกชาย ของพวกที่เคยบีบบังคับเจ้าจะมา และโน้มตัวลงคำนับเจ้าและบรรดาผู้ที่ดูหมิ่นเจ้าจะกราบที่ฝ่าเท้าของเจ้า พวกเขาจะเรียกเจ้าว่าเป็นนครของพระยาเวห์ซีโยนแห่งองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล คนที่ต่อต้านคนที่ดูถูกดูหมิ่นเยาะเย้ยหรือคนที่เคยข่มเหงเรา จะเข้ามากราบนมัสการพระเจ้า และเขาจะมองดูเหมือนว่าเราเป็นพระเจ้าเองเพราะเรามีพระเยซูอยู่ในชีวิตของเรา พี่น้องครับแต่เขานมัสการพระเยซูเขานมัสการพระยาเวห์พระเจ้าผู้สูงสุด ข้อที่15ในเมื่อเจ้าถูกทอดทิ้งและเป็นที่เกลียดชังและไม่มีใครผ่านเข้าไปทางเจ้าเราจะทำให้เจ้าโออาตระการเป็นนิจเป็นความชื่นบานทุกชั่วชาติพันธุ์ นั่นหมายว่าชีวิตที่ส่องสว่าง พระเจ้าจะให้ พระพรพระองค์จะให้เขาเต็มไปด้วยความชื่นบาน พระองค์จะให้ความ อิ่มหนำสำราญความสมบูรณ์พูนสุข ตลอดชีวิตของเขา เจ้าจะดูดน้ำนมจากบรรดาประชาชาติเจ้าจะดูดน้ำจากอกของพวกพระราชาและเจ้าจะรู้ว่าตัวเรายาเวห์เป็นผู้ช่วยให้รอดของเจ้า และผู้ไถ่ของเจ้าคือองค์อานุภาพของยาโคบ แทนทองสำริด เราจะนำทองคำมาและแทนเหล็กเราจะนำเงินมาแทนไม้ จะนำทองสำริดมาแทนหิน จะนำเหล็กมา เราจะตั้งสันติภาพเป็นผู้ปกครองของเจ้าและความชอบธรรม เป็นนายงานของเจ้า พระเจ้าจะยกระดับหมดเลย พระเจ้าจะพลิกสถานการณ์ พระเจ้าจะควบคุมพระเจ้าจะนำพระองค์จะประทานสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตของเรา เอเมน เจ้าจะไม่ได้ยินถึงความรุนแรงในแผ่นดินของเจ้าอีกและไม่ได้ยินถึงการล้างผลาญหรือการทำลายในเขตแดนของเจ้าเจ้าจะเรียกกำแพงเจ้าว่าความรอดและเรียกประตูเมืองเจ้าว่าการสรรเสริญฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงสัญญา ข้อที่19ดวงอาทิตย์จะไม่เป็นความสว่างของเจ้าในเวลากลางวันอีกและดวงจันทร์ จะไม่ส่องสว่างให้เจ้าเมื่อความสุกใส แต่พระยาเวห์จะทรงเป็นความสว่างของเจ้าเป็นนิจและพระเจ้าของเจ้าจะทรงเป็นศักดิ์ศรีของเจ้าดวงอาทิตย์ของเจ้าจะไม่ตกอีกและดวงจันทร์ของเจ้าจะไม่มีข้างแรม เพราะพระยาเวห์จะทรงเป็นความสว่างนิรันดร์ของเจ้าและวันไว้ทุกข์ของเจ้าจะสิ้นสุดลงไม่มีไว้ทุกข์แล้วจะส่องสว่างตลอดเวลา จะส่องสว่างอยู่เสมอเพราะพระเยซูเพราะพระเจ้าเป็นความสว่าง พระองค์ทรงเป็นความสว่างไม่ต้องใช้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แล้ว นะครับความสว่างที่เราใช้ในโลกนี้ที่ส่องสว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ที่ส่องสว่างไม่จำเป็นแล้ว นั่นก็คือคำพยากรณ์วันที่เราจากโลกนี้ไป และวันที่เราไปอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์จะให้เรารับความสว่างเราจะเดินอยู่ในความสว่างจะไม่มีความมืดจะไม่มีน้ำตาจะไม่มีการร้องไห้ จะไม่มีความเจ็บปวดมีความโศกเศร้าอีกต่อไป นี่คือพระสัญญาของเราคือส่องสว่างไม่เพียงแค่ในโลกนี้นะเราก็จะมีความสว่างไปถึงแผ่นดินสวรรค์ ในโลกนี้เราจะเดินในความสว่างของพระเจ้า แต่ในแผ่นดินสวรรค์พระองค์เป็นความสว่างที่เรา อยู่ในความสว่างของพระองค์ตลอดชั่วนิจนิรันดร์ที่นั่นข้อที่21ประชาชนทั้งหมดของเจ้าจะชอบธรรม พวกเขาจะได้ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์เป็นนิจพวกเขาจะเป็นหน่อที่เราปลูกและเป็นผลงานของมือเราเพื่อสำแดงสง่าราศีของเราเองผู้เล็กน้อยที่สุดจะกลายเป็นต้นตระกูลขออภัยผู้เล็กน้อยที่สุดจะกลายเป็นตระกูลและผู้เล็กจิ๋วที่สุดจะเป็นประชาชาติอันมีอานุภาพเราเองคือยาเวห์ถึงเวลานั้นเราจะเร่งให้เกิดขึ้น เอเมนนี่คือพระสัญญาพระเจ้าทรงตรัสว่าเราจะ ส่องสว่างได้ต่อเมื่อเรารับกำลังรับแหล่งพลังความสว่างจากพระเจ้าตอนนี้พระเยซูลงมาแล้วเป็นความสว่างของโลกเรารับพระเยซูเข้ามาในชีวิตแล้วเรามีพระเยซูซึ่งเป็นความสว่างของโลกอยู่ในชีวิตของเราเพียงแค่ส่องสว่างออกไปนะเหมือนกับเราต่อไฟเข้าบ้านแล้ว มีหลอดไฟแล้วมีความสว่างแล้วเพียงแค่เปิดสวิตช์เท่านั้นเองลุกขึ้นฉายแสงแล้วก็ส่องสว่างและพระเจ้าจะให้คนรอบข้างมาเห็นถึงความสว่างมาหาพระเจ้าผ่านทางการลุกขึ้นแล้วก็ส่องสว่างในชีวิตของเราก็คือทำดีออกไปทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ประกาศเรื่องราวเป็นพยานให้กับคนรอบข้างได้เห็นว่าชีวิตของเราแต่เดิมก็อยู่ในความมืดอยู่ในความลำบาก ชีวิตของเราก็เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากเต็มไปหมดแต่เมื่อเรารับพระเยซูพระเยซูเป็นความสว่างเราก็ได้มาอยู่ในความสว่างแล้วก็พ้นจากความมืดต่างๆเหล่านั้น และ เรา ก็ประกาศแล้วก็เป็นพยานเรื่องพระเยซูออกไปให้กับคนรอบข้างเขาได้เห็น ได้ยินได้ฟังเพื่อเขาจะมาถึงความสว่างของพระเยซูมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าวันนี้คุณส่องสว่างแล้วอย่างไรบ้าง วันนี้เราเปิดสวิตช์แล้วหรือยังเราส่องสว่างให้ใครบ้างคนในบ้านคนรอบตัวคนในพื้นที่ค้าขายคนในบริษัทในชุมชนในหมู่บ้านเราได้ส่องสว่าง ยังไงบ้าง เราได้ส่องสว่างให้กับกี่คน เราได้ส่องสว่าง ทุกวันหรือเปล่า24 ชั่วโมงเราส่องสว่างกี่ชั่วโมง นะเราเปิดสวิตช์ความสว่างเนี่ย กี่ชั่วโมงพี่น้องครับ ขอให้คำตอบที่เรามีคือส่องสว่างตลอดเวลา ไม่มีวันปิดสวิตช์ เพราะว่าแหล่งพลังแห่งความสว่างที่เราได้รับคือพระเยซูคริสต์นั้น เป็นแหล่งพลังส่องสว่างตลอดชั่วนิจนิรันดร์ไม่ใช่แค่เพียงประเดี๋ยวประดาว ไม่ใช่เพียงข้ามคืนไม่ใช่ใช้แล้วหมดไป แต่เราเปิดความสว่างส่องสว่างได้ตลอดเวลาไม่มีวันหมดพลังของพระเยซูไม่มีวันหมด เอเมน จะส่องสว่างตลอดชีวิตได้อย่างไร พี่น้องติดสนิทกับพระเยซูอยู่กับพระเยซูเคลื่อนด้วยพระเยซูดำเนินชีวิตตามพระเยซูพระเยซูอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลา เราก็เปิดสวิตช์เราก็ประกาศเรื่องราวพระเยซูตลอดเวลา ให้คนรอบข้างได้เห็นถึงความสว่างของพระเยซูตลอดเวลา เราอธิษฐานพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูทุกวันก่อนที่เราจะออกไปทำสิ่งใดอธิษฐานต่อพระเจ้าเข้าเฝ้าพระเจ้ารับกำลังจากพระเจ้า และ ขอพระเจ้านำที่จะดำเนินชีวิตที่ส่องสว่างตลอดทั้งวันตลอดชีวิตของเราทำแบบนี้ชีวิตของเราก็จะส่องสว่างได้ตลอดเวลา ชีวิตของเราจะบอกคนรอบข้างให้มารับพระสิริจากพระเจ้าได้นะพี่น้องครับคนจำนวนมากต้องการความสว่างแต่เขายังอยู่ในความมืดอยู่ในความยากลำบากบอกเขาว่าพระเยซูคือแหล่ง แห่งความสว่าง ที่เขาจะไม่เดินในความมืดอีกต่อไป พี่น้องเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายที่เราจะให้เขามารับพระเยซูมาเชื่อแล้วก็รับสันติสุขรับกำลังความสว่างจากพระเยซูเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือ เรา ลุกขึ้นแล้วก็ฉายแสงเราก็ส่องสว่างออกไปเปิดเผยนะครับผมทำอะไรทุกคนรู้หมด และเมื่อผู้คนรู้ว่าโอ้ทำไมเป็นแบบนี้ได้ โอ้ได้ยังไงเนี่ยมีสันติสุขได้ยังไงท่ามกลางความมืดความยากลำบาก ปัญหาเต็มไปหมดเลยนะมิจฉาชีพก็เต็ม นะสแกมเมอร์โอ้สารพัดเลยปัญหาเศรษฐกิจปัญหายาเสพติดปัญหา การความแตกแยกปัญหาการเงินนะโอ้เต็มไปหมดเลยทำไมคุณยัง มีสันติสุขมีความชื่นชมในชีวิตที่เป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้ได้ยังไงพี่น้องครับ พระเยซูเป็นแหล่งพลังเป็นแหล่งความสว่างเราส่องสว่างออกไปเราก็ได้พบสันติสุขและพระเจ้าก็ประทานปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะต้องใช้ในการใช้ชีวิตต้องใช้ในการประกาศและก็การส่องสว่างพระองค์จะประทานให้เมื่อคนรอบข้างได้ยินได้ฟังได้เห็น นะเปิดใจฟัง เรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูต้อนรับพระเยซูเขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่มาถึงความสว่างรับพระสิริของพระเจ้ารับความสว่างจากพระองค์แล้วก็ส่องสว่างออกไป ตลอดเวลาตลอดชีวิต ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำตามในวันนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเคลื่อนเราแล้วก็นำเราที่เราจะ เป็นผู้ส่องสว่างออกไปให้กับคนรอบข้างได้เห็นความสว่างของพระเยซูในตัวเราตลอดเวลาตลอดชีวิตพระองค์เจ้าข้าขอพึ่งพระองค์เท่านั้นที่ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกๆคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปัน ออกไปด้วยการแชร์ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป